การบ้านวิชาภาษาอังกฤษ
หนังสือพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะลูกเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 8 ค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 8 นะคะคำสั่งเขาบอกว่าจงวงกลมล้อมรอบตัวอักษรที่ถูกต้อง และเขียนตามรอยประนะคะ ค่ะ อันนี้คือตัว H พิมพ์ใหญ่นะคะลูก ค่ะเด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ H พิมพ์ใหญ่ H พิมพ์เล็ก ค่ะ ในตัว H พิมพ์ใหญ่นะคะลูก จะมีตัว H พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว H พิมพ์เล็กอยู่ด้านในนะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ตัวอะไรคะลูก H พิมพ์ใหญ่เด็กๆก็วงกลมนะคะตัวนี้ H พิมพ์เล็กเด็กๆก็วงกลม ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนกันนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ลากเส้นที่1นะคะลูก เส้นที่1ลากจากข้างบนลงมาด้านล่างนะคะ ค่ะ ต่อไปเส้นที่2ลากเส้นตรงลงมานะคะ ส่วนเส้นที่3ลากเส้นตรง จากซ้ายมาขวามือนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ตัว H พิมพ์ใหญ่นะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนตัว H พิมพ์เล็กกันนะคะ ค่ะ เด็กๆลากเส้นที่1ลงมาค่ะ ลากเส้นตรงลงมานะคะ ค่ะ เส้นที่2โค้งมาอย่างนี้นะคะลูก เขียนให้ตรงตามรอยประนะคะ ค่ะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่9กันค่ะ ตัว I นะคะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่9นะคะลูก จะเป็นตัว I นะคะ ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าวงกลมล้อมรอบตัวอักษรที่ถูกต้อง และเขียนตามรอยประนะคะ ค่ะ ในตัว I พิมพ์ใหญ่นี้นะคะลูก จะมีตัว I พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว I พิมพ์เล็กอยู่ เมื่อเด็กๆเจอแล้วก็วงกลมเลยนะคะ วงกลมตัวอักษรที่อยู่ในตัว I พิมพ์ใหญ่นี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนตัว I พิมพ์ใหญ่กันค่ะ ค่ะ ตัว I พิมพ์ใหญ่นะคะ จะมีเส้นตรงด้วยกัน3เส้นนะคะ ค่ะ เส้นที่1 ลากเส้นตรงจากข้างบนลงมาด้านล่างค่ะ ลากแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเส้นที่2 ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวามือค่ะ เส้นที่3 ก็ลากเส้นตรงนะคะ จากซ้ายไปขวาค่ะ เราก็จะได้ตัว I พิมพ์ใหญ่นะคะ ค่ะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนตัว I พิมพ์เล็กกันนะคะ ค่ะ ตัว I พิมพ์เล็กจะมีจุดอยู่ด้านบนนะคะลูก เราลากจากจุดลงมาเลยได้ไหมคะ ค่ะ ไม่ได้นะคะ เราเริ่มลากจากตรงนี้นะคะ ลากเส้นตรงลงมาค่ะ แล้วก็ใส่จุดนะคะ อันนี้คือตัว I พิมพ์เล็กนะคะลูกอย่าลืมใส่จุดด้วยนะคะ ค่ะต่อไปเราไปดู วิธีทำการบ้านนะคะในสมุดเล่มสีเหลืองกันค่ะ